เตะตะกร้อ
1
เอา
เฮ้ย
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 เออ
อย่าอย่า
ตาย
เจอลูกยันน่ะ
มันผิดพลาดเหรอ
แน่คะแนน
อะไร
สอง
หัวมันออก
2-1ว่ะ
มา
แก้ตัวนะไม่แก้ตัว
เอา เฮ้ยจ้าเฮ้ย
สวยงาม สาม
ไอ้ดำจะออก
เอา
ไปเฮ้ย
เอางาม ตั้งอย่างนี้เลย
3
โอ้
มันยาก
2 3 เด็ด
โอ้
เด้อ
หักอะไรลูกเดียว
เด็ด ไปเลย โอเค โอ้ต่ำเลยไว้โทษเว้ย โอ้ย ต่ำเลย ข้ามไง ถ้าลิงนี่ซันแบ็คใช่ป่ะเออจะตั้งอยู่
สั้นแบ็ค
เอาลิง
เอ๊ะ
เด็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
ลงขักนี้เลย กูอยู่เนี่ย
เหียนแกสั่นอยู่เนาะ
โอ้
อะไร 4-2 เฮ้ โอ้ต่ำเลยเอ้ย ต่ำแห้ง 2-4 เอ้ยทีนี้ ไปเลยไง
โอ้ยสอง
เข้าเลยเข้าเลยใครก็ได้
สาม สี่
ไปยีน 3-4 เอ้าเอาเฮ้ย
นี่ นี่
โอ้โห
เอา
ถ้าอยู่ที่เก่าได้เนี่ย
เก้า
ลงไปสวยวะ
มา
ไม่เอา
เอาจังหวะ
มันเป็นกางเกงยีนเว้ยมันเลย ตรงนี้
มา 6 6 4
นี่
นี่
อย่า 4-6เนาะ
เอา
5-6
เด็ด
5เนาะ เอา
เล่นเนาะ
เสือ
ทันแล้วห่างขึ้นมา
ไหลลูก
หกเลย
เอ๊ะ เอ๊ะฮึดเอ๊ะ ไหล
โอ้ฝังไปฝังไป
หก
สวยเลย
โอ้ยลืมจับ โอ้ย เจ้าเลี้ยวก็ลืมเลี้ยวไปหมด
เจ็ด
เจ็ดหก
แปด หก
มันพอดีเลยก็
ออก มาแล้วเหยียบเลยแต้ม
เออ เก้า
ออกเว้ย
แน่นอนเลย เฮ้ย
0 0 6
เนี่ย
เอาเลยไม่เอา นี่
โอ้
ย
8 0 6
นี่ นี่บ่เอาเลย คนนี่บ่เอาเลยอะไร
มา
ปัดมันแห้งเลย
ศูนย์เนาะ
โอ้ตามเอามา เยี่ยม โอ้ my god
แปด
นี่
นิ่ง แบ็ค
บ่ทันสลับขาบ่ทันเลย
08 80เนาะ เออ หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
สอง
ไม่
2 8เนาะ
นี่
โอ้ย
ยัง2 8
ดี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 ไม่เป็นไร ปล่อยกันนะเนาะ
ปรากฏบันทึกกันเลยวะ
นิ่งไปเลยเออนี่ ปล่อยปล่อยปล่อยเออ นิ่ง
โอ้ย
โอ้ยสวยหลาย
นี่
โอ้
อยู่เลย
ไปไป
อะไร 28เลย
นะ
เจ็ด
เฮ้ย
3
ไม่ได้ว่าเห็นเข้านี่ไหม เตะเตะเตะ
คู่เนาะเกี่ยวกับจะคู่ต่อ
ไป
เนาะ
8มาเลยกันเก็บ
ข้าไม่
มาแล้ว 4 8
เยี่ยม
บ่ให้กินเดียวนี่ เก่งไร
เจ็ด มาแล้วคนเดียว เดียว
โอ้ยเอาไปยิงอ่ะ
โอ้ยเอาเลยไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งโทษทีโทษที
ยัง
ยามพ่อมาเลย
ช่วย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 
9
พี่ลิงมา
4
เอาสิ เอาแต้มนี่
เอ๊ะ
นี่มุนหัว
เฮ้ยยังอยู่ ยัง เกือบ
เอาละครับ
เกม
เกม เกมด้วยก่อน
ไป เอ๊ะ โอ้ย อะไร
มีดอก
9 9 4
โอ้ยแหง
9 4
ออกว่ะ
ลง4
มา โอ้ยมันพ่อยก็ได้
โอเคได้หนึ่งเท่า
มันพ่อยก็ได้ฟัง
เด็ด
เฮ้ยกัน
เอาเอ๊ะโอ้ต่ำไปเปล่า โอ้ต่ำเนี่ย คิดไปด้วย อะไร4
อาจารย์
เรียงเรียงเรียง ไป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 ลิงลิงลิง
จับไป
เบกกี้
ตาม
ไอ้ยะอาจาร
เฮ้ย
ย์
ไม่ก่อน
ยัง
4-0เราเสิร์ฟนี้
บ่ให้กินนี่นี่ ไอ้ดำ
แบ็ค
เอาแล้ว
เอ้ยเป็นไงเฮ้ยเฮ้ย
ลบลบ
ปล่อยไป เอาช่วยด้วย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยยังอยู่ ยังอยู่
เฮ้ยเฮ้ยออกออก
โอ้ย
โคตรเดือดจบแล้ว
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่ามาเดี๋ยว